สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ นี่นะครับซ่อมเจ้าตัวเรือนไมล์นะครับ นี่นะครับก็ อ่า ตอนนี้เนี่ยมัน มันมันไม่เห็นตัวเลขน้ำมันนะระระดับน้ำมันนะ อ่าเจ้าตัวฟิล์มมันเหี่ยวหมดแล้วนะครับก็ทีนี้ เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะก็อันนี้ผมก็ได้สั่งอะไหล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับก็พอดี เพิ่งถึงสองสามวันนะครับก็เลยจะมาใส่ให้ดูเลยนะครับอันนี้นะครับฟิล์มนะครับ ก็ เปลี่ยนฟิล์มก็ไปก็จะเรียบร้อยนะครับก็อันนี้ ผมซื้อ ทั้งชุดซ่อมแล้วก็เจ้าตัว หน้าปัดเรือนไมล์เลยนะนี่นะครับเจ้าตัวที่ว่าราวๆนี่นะครับเราจะเปลี่ยนด้วยนะครับก็ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับเราก็ถอดชุดสีนะครับน็อตชุดสีมีกี่ตัวก็ถอดให้หมดนะครับเดี๋ยวจะ ขอเวลาถอดแป๊บหนึ่งนะ อ่าอันนี้เนี่ยผมได้ถอดน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ มาเริ่ม กันเลยนะ เพื่อจะได้ประหยัดประหยัดเวลานะ อ่ะนี่นะครับ หลุดมาแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็จะเปลี่ยนเจ้าตัวชุดซ่อมตรงนี้นะ อ่ะมาดูก่อนนะ วิธีแกะก็ไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีน็อตนะครับเราก็คลายออกมาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดข้างหน้านี่ก็แค่งัดอันนี้นะครับ ก็ออกเลยนะ เดี๋ยวขอ ย้ายเจ้าตัวกล้องนะครับ อ่ะมานะ ผม ย้ายมาทำข้างล่างนะเพื่อจะได้ มองเห็นนะ อ่ะ อันนี้จุดซ่อมนะครับ อ่ะทีนี้ ก็มาเริ่มถอดกันเลยนะ อันนี้เราจะแกะ เจ้าตัวพลาสติกนี้ออกก่อนนะครับหน้ากากใสนะนี่นะ ออกมาแล้วนะ อ่ะ ทีนี้ หน้ากากนี้เนี่ยก็ ถอดออกมาได้เหมือนกันนะครับนี่นะ อ่ะ อันนี้หน้ากากตัวข้างหน้านะครับ นี่นะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะ นี่นะครับ อ่ะใส่ปิ้งเลยนะครับนี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยว ตั้งไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ประเด็นที่แท้จริงเราจะเปลี่ยนซ่อมตัวนี้นะก็อันนี้ผมสั่งไว้เผื่อไว้ก่อนนะครับอ่ะนี่นะมันกรอบหมดแล้วนะ ทีนี้เนี่ยวิธีการเอาออกเนี่ยเราก็จะหมุนออกตัวนี้นะหมุนทวนเข็มนะ แล้วก็ หมุนด้วยดึงออกด้วยนะ มันก็จะแน่นหน่อยนะ อ่ะนี่นะหลุดมาแล้วนะ ตั้งไว้นี่นี่ก่อนนะทีนี้ ทำการถอดน็อตนะครับ แล้วก็ อันนี้มันก็จะหลุดมาแบบนี้เลยนะนี่ตั้งไว้เลยนะ อ่ะทีนี้เราจะแกะฝาด้านหลังออกต่อ ก็ไม่ยากนะครับก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็น็อตมีกี่ตัวก็ถอดออกมาให้หมดนะครับ น็อตเจ้าตัวข้างหลังนี้นะ อ่ะนี่นะออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะ อ่ะหมดแล้วนะ หมดแล้ว เดี๋ยวก็ลอง ลองถอดดูนะ มันติดน็อตตัวไหนอยู่ตัวนี้อยู่หรือเปล่า อ๋ออันนี้ก็ติดอยู่ด้วยนะ อ่ะทีนี้ก็ หมดแล้วนะอ่ะ ทีนี้หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะก่อนจะใส่นะ อ่ะนี่นะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะนี่นะเราก็ใช้ครีมนะทางให้มันตรงนะ เดี๋ยวไปเอาครีมแป๊บหนึ่งนะ อ่ะนี่นะ ก็เราก็ ทางให้มัน ตรงร่องนะครับ อ่านี่นะครับทีนี้ ก็ จะหลุดออกแล้วนะครับนี่นะครับ ก็อันนี้นะครับมันจะเป็นเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะ ก็ ดันให้มันตรงนะครับอ่า อ่ะทีนี้ ก็ดันเจ้าตัวเหล็กออกนะครับ นี่นะ มันจะมี เหล็กฝั่งนี้ฝั่งนี้มันติดกิ๊บล็อกอยู่นะกิ๊บล็อกกับพลาสติกนะ อ่ะทีนี้เราก็อ้าออกเหล็กนี้ก็จะหลุดออกมานะครับ นี่นะครับก็ จะเจอแผ่นฟิล์มข้างบนนะครับนี่นะครับ อ่า เป็นฟิล์มข้างบนนะครับตัวนี้นะครับ แกะออกมานะครับนี่นะครับแล้วก็เอาไปทำความสะอาดนะครับก็จำไว้ให้ดีนะครับ ฝั่งเรียบสุดเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับถ้าฝั่งนี้เนี่ยอยู่ข้างล่างนะ อ่า ทีนี้มันจะมีฟิล์มตัวข้างล่างอีกอันหนึ่งนะครับนี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะประมาณนี้ก่อนนะ ทีนี้ เดี๋ยวรอผมไปทำความสะอาดเจ้าตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดกับอ่าแอลกอฮอล์นะครับ เดี๋ยวขอไปทำความสะอาดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาประกอบนะครับ อ่ะนี่นะ ก็หลังจากที่ว่าเราไปทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับของผมนะครับล้างกับทินเนอร์ออกดีสุดแล้วนะครับนี่นะครับก็อันนี้ ถ้าเพื่อนๆล้าง อ่าดีก็จะ สวยนะครับก็งานก็จะออกมาดีนะครับก็ทีนี้ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> เราก็จะเอา ฟิล์มเจ้าตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้เนี่ย เขาก็จะเขียนแล้วนะครับว่าอันไหนบนอันไหนล่างนะครับก็ ใส่ตามที่เขาบอกนะครับทีนี้ เราก็เอา อะไรมาลบตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องตัดอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองหาอะไรมาล้างเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะ ที่ว่าเขาเขียนนะครับ อันนี้โดนทินเนอร์น่าได้หรือเปล่าไม่แน่ใจต้อง ต้องลองนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะนี่นะ ก็ผมยังไม่ได้ล้างนะก็จากที่ว่าเขาดูเนี่ยเขาบอกเขาบอกว่าน่าจะเป็นแบบสติ๊กเกอร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองลอกให้ดูนะครับอันดับแรกเราก็ เขาบอกว่าให้ตัดตามกระจกก่อนนะครับนี่นะ <coughs> อ่ะ เราก็จะตัด ให้มันเท่า ฟิล์มกระจกตัวนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราตัดให้มันเท่ากันก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ดูท่าว่าน่าจะเป็นอันนั้นด้วยนะครับเป็นที่ลอกได้นะครับนี่นะครับจะให้ดูนะครับนี่มันมีที่ลอกอยู่นะครับ ก็อันนี้เนี่ยผมก็ตัดให้มันเท่ากับกระจกแล้วนะครับ แล้วก็ <coughs> อ่า เขาบอกว่า นำแผ่นฟิล์มด้านที่มีกาว ติดกับกระจก นะครับทั้งบนล่างนะครับนี่นะครับก็ อันนี้เขาเขียนล่างครับผมก็จะแปะด้านล่างนะครับด้านล่างคือฝั่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะนี่นะครับด้านล่างคือฝั่งที่ฝั่งนี้นะครับด้านล่างอันนี้ฝั่งด้านบนนะครับอันนี้ เจ้าตัวด้านล่างนะครับผมก็จะแกะนะครับ นี่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ได้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็แปะเข้าไปนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ค่อยหาวิธีเอาออกเจ้าตัวนี้นะครับ เรามาแปะก่อนนะครับอันนี้ด้านบนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ ตัดให้เข้า กับกระจกนะครับ นี่นะครับตัดให้มันเท่ากับกระจก เดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็เมื่อกี้ผมมาหาวิธีเจ้าตัวนี้นะครับ ลอกเจ้าตัวที่เขาเขียนนะครับก็ ลองกับเจ้าตัวแอลกอฮอล์ไม่ออกนะครับก็ไปจุบน้ำมันนะครับก็น้ำมันน้ำมันที่ใส่รถเนี่ยก็ออกนะครับนี่นะครับ ก็ทีนี้ เราก็ ลบก่อนนะครับ นี่นะครับออกแล้วนะ อ่านี่นะครับออกหมดแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะนี่นะมาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะเมื่อกี้เราแปะไปแล้วนะด้านหลังแล้วก็ ลบที่เขาเขียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ แล้วก็ แปะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ทีนี้เราก็เอา มาใส่ในตัวนี้นะครับ ก็มาใส่กันเลยนะครับ อ่านี่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ตามด้วยฟิล์มเจ้าตัวข้างบนนะครับ นี่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็เอาฝาครอบเหล็กใส่เข้าไปนะครับ อ่านี่นะครับ อ่า ทีนี้เราก็เอาเจ้าตัวนี้เนี่ยสวมเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็บิดนะ บิดล็อก อ่ะนี่นะ ก็หลังที่ว่าเรา บิดล็อกเจ้าตัวข้างหลังนี้แล้วเนี่ยเราก็ ยังไม่ต้องไปประกอบหมดอีกนะครับก็ ก็ไปลองเทสดูก่อนนะครับนี่นะครับ ก็ไปลอง เทสกับรถตัวรถตัวรถนะครับ อ่ะมาลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะ อ่ะนี่นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะวิธีการ ซ่อมเจ้าตัว ระดับ เกจน้ำมันนะครับก็มันขึ้นประมาณนี้ก็โอเคนะครับที่เหลือเราก็ไปประกอบให้มัน เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราถอดแล้วก็ มาประกอบให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็หลังจากหลังจากที่ว่าเราเปลี่ยนเสร็จก็ประมาณนี้นะ ลองเทสดูเลย นี่นะครับ ระดับ เกจน้ำมันปกตินะหน้าปัดใสกิ้งเลยนะ ก็โอเค เสร็จเรียบร้อยนะ